โซฮาไปร้่นที่เมื่อวานไม่ได้ลงเพราะว่าอืมนั่นแหละลืมลงครับเอออ่ะแล้วก่อนจะไปดูคลิปนะทุกคนก็เหมือนเดิมอะ่ะอย่าลืมกดไลค์แล้วก็ส s บส i ายและ,ก,และก,กดกระดิ่งเพื่อจะได้รับชมกดขครเด้อไปดูกันเลยโอเควันนี้ก็จะมาเล่น a อนิเมดีเฟนเดอร์ EP7 อะไรอยากรู้ว่าที่จะเปิดเพลงให้ฟัองอีกใช่ไหมแต่ก็เปิดอยู่แล้วแหละก็ว <c oughs> จวงนี้ไม่มีอะไรมาชวนคุยเลย แต่ก็ไม่ออนไลน์แอนิเมะดีวิีโมมันอัปเดตตั้งแต่เมื่อไหร่ทุกคนทุกคนอยากฟังเพลงกันแล้วดีมดีไหมไอ้สัตว์ยังไม่ครบหนึ่งาทีเลยคลิปเนี่ยไอแล้วผมก็เตรียมตัวสับไปแล้วนะคือผมใช้ตัวสับ์สอเครื่องนะแล้วง่ายๆไอเ่ี่เปิดเพลก็ใช้เครืองน้องเอาโอ้ยเ้ย้ยเ้ย้ยอ้ใจเย็นใจเย็นไอสัตว์เกิดติลิขสิทธิ์แล้วมละกู แม,ม่โอ้ยดีนะคือมันโหลดช้าโอเคมาทุกคนนะ๋ย่าฟังเพลงกันใช่ไหมได้จัดไปะหยาพึ่งเราก็ไม่ได้จะทำอะไรแบบนั้นหรอกใช่ไหมทุกคนเราไม่ได้ทำอย่างนั้นหรอกนะก็เตรียมปากกตเอรอย่รอสัก สองนาทีครึ่งแล้วผมจะเปิดเปให้ฟังนะผมรู้ว่าคุณลก็มาดูว่ามู่บาฟังเพลงกันเยอะไหม <c oughs> โอเคตอนนี้ผมอา่านหนังสือขึ้นคันมว่วงใช่มว่วงแล้วว่นนี้ผมจะลงอะไรตีทีมนะแล้วเมื่อวานที่ผมมาได้ลงคลิปไม่ใช่แค่ลืมอย่างเดียวนะคือผมอัดอันนี้คลิปตั้งแต่เมื่อวานนะเนี่ยแต่ว่าผมลงไม่ทันนั่นแหละอืม เอออ้าวหลุดเลยมัวแต่ชวนคุยไงเออเอาจริงมึงความผิดกูตอนเล่นนั่นแหละ <c oughs> เออมันยังไม่สองนาทีครึ่งน,นะใจเย็นๆนะอย่าพิ่งฟังนะ <c oughs> ให้กูพูดคุยกับพวกมึงก่อนเออทุกคนเออจริงผมอยากวันนี้ผมสอบนะแล้วก็ถึกเมื่อวันกูไม่ได้อ่านหนังสือด้วยไงเออกูตึงจัดเลยไง 아, 리코너야분 노래 부르기 라하 오케이, 와이룬, 시작! 아 내 맘을 고백하려고

나의 집 팬이 내게 널 났어, I don't give a uh, I don't give a uh 아, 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 아. 너의 이 내게 나났상 I don't give a u uh, uh. 아, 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 아. 너가 어떤 표정에도 절대 표정까지 안넌 No 가세, 나 o 부자 불 밖에 사람 내 가운데 같은 그런짓문하난 항상 너에게 I don't give a uh, I d o

절대 평가하지 않어 거울 안에 너보다 거울 밖의 사람 내가 어때 같은 질문하면 항상 다 나음 기분. 말해줘 내게 yeah. 말해줘 내게.

i yeah, oh, not to you. Yeah, oh, don't need to like it, yeah, Don't i yeah, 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 I want nobody but you, no, no, no. I want nobody but you, パーソンハンターパーソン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 パーンパーソンパーンパーソンパーソンパーンパーソンパーンパーンパーソンパーンパーンパーソンパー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 ソンパーソンパーン A shining star S <S <aksi> <S กใน,นที่สุดก็ได้จบคิปแล้วอีกประมาณ50าิกวีเออนก็นมาฟังฟูฟูหน่อยนะอย่า,ยากดอกอกคิปลนะกนลอโอเคโอเคทุกคนคือผมเนี่ย คุดเหนื่อยเพราะว่าไม่มีรถไปวิ่งเล่นมาเพราะมัน,ไ,น,มมนไม่มีอะไรถามมากตังนะ้งสิบเจ็ดแลไม่ถึงสิบเจ็ดนี่นะสิบหนะ้ามั้งทุกคนเออแล้วสิบห้าเลยโอเคแล้วก็ไปแล้วนะปปไปบึนะ้งโอ้โผมไปแล้วนะบ๊ายบายไปจริงเนี่ยไปจริงนะไปแล้วนะ